สวัสดีค่ะ เมื่อดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของหนูบ้าน Cat Hero ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณหมอว่ายังไงคะ
ตรวจร่างกายทั่วไปก็คือเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในส่วนของความดันน่ะยังสูงอยู่เลยทั้งที่เราให้ในส่วนของยาลดความดัน ไปแล้วเมื่อวันเสาร์เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะเราได้มีการเพิ่มยาลดความดันไปแล้วก็ ลดในส่วนของการสูญเสียโปรตีนไปกับปัสสาวะเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ ให้ไป3 วันแล้วความดันยังอยู่ที่ประมาณ200กว่าๆอยู่เลยอะค่ะวันนี้ก็เลยพิจารณาให้ยาลดความดันคู่กันอีกหนึ่งตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าปล่อยให้ความดันสูงอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำความเสียหายต่ออวัยวะอื่นๆได้เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยพิจารณาให้ยาความดันอีกตัวลดความดันอีกตัว นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะวันนี้คือวันก่อนหน้าเนี้ยฉี่เขาจะเป็นฉี่ค่อนข้างแดงมีเลือดปนออกมา ตลอดเลยหลังจากการผ่าตัดนะคะณวันนี้ฉี่เริ่มไม่มีเลือดปนแล้วค่ะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว
ค่ะ โอ้ดีใจมาก ค่ะ
ใช่ฉี่เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แต่ว่าไอ้ส่วนของยาห้ามเลือดอะค่ะก็ยังออนก็คือยังให้กินต่อเนื่องไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ
ค่ะคุณหมอพอจะประมาณการได้ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ประมาณว่าอีกประมาณกี่วันก็ถึงจะได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะคุณแม่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ หมอว่าคือมันจะมี plan ตรวจเลือดอะค่ะแล้วก็ประเมินถอดท่อฉี่วันที่7นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าตรวจเลือดแล้วค่าเลือดโอเคแล้วก็ประเมินถอดท่อพอเราถอดท่อปุ๊บเขาสามารถฉี่เองได้ฉี่กองใหญ่ไม่มีอาการเบ่งปัสสาวะกระปิดกระป๋อยก็คือน่าจะพิจารณากลับบ้านค่ะเราค่อยนัดมาตัดใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะแต่พิจารณากลับบ้านของคุณหมอเนี่ยอีกกี่วันก็ถึงจะได้กลับคะณจากวันนี้
อย่างน้อยต้องผ่านวันที่7ไปก่อนดูค่าเลือดแล้วก็ประเมินถอดว่าถอดท่อฉี่ได้ไหมนะคะถ้าค่าเลือดโอเคแล้วถอดท่อฉี่ได้ก็ต้องดูอีกว่าถอดท่อฉี่แล้วเขาฉี่เองได้ไหมบางตัวถอดท่อฉี่แล้วไม่ฉี่เองก็มีนะคะทีนี้ถ้าถอดท่อฉี่ฉี่เองได้ฉี่กองใหญ่หมอว่าน่าจะกลับบ้านได้แล้วค่อยกลับมาตัดใหม่นะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือ7 วันหลังจากการผ่าตัดหรือนับจากวันผ่าตัดด้วยคะ
หมายถึง7 วัน ก็คือวันที่7
วันที่
เดือน 12อะค่ะ
อ๋อวันที่7 เดือน 12ที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะจะมีการตรวจเลือด
อ๋ออีก2 วัน
แล้วก็ประเมินถอดท่อ
ค่ะ อ๋อดีใจจังเลยแม่รู้สึกชื่นใจมากเลย
ค่ะ
วันนี้ค่ะแม่จะเข้าไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแต่
อ๋อค่ะ
ในกรณีนี้ก็คือว่าแม่แอบดูแม่ไม่ให้เห็นอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเหมือนส่งเวรกันมาว่าวันที่คุณแม่กลับไปอะค่ะเขามีอาการแบบร้องร้องแล้วก็หอบมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากให้
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวแม่จะไปแอบดูค่ะเดี๋ยวแม่จะไปแอบดูแต่ว่าแม่ขอรบกวนคุณหมอนิดนึงแม่อยากได้รูปอยากได้วิดีโอด้วยอะค่ะ
เขา กระวนกระวาย ใช่ค่ะ ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาหลับอยู่นะคะ
นะคะ ได้ค่ะตอนที่เขาฟื้นหรืออะไรก็ได้รบกวนคุณหมอเถอะค่ะเขาเป็นดวงใจของแม่
ได้ ได้ค่ะได้เลยค่ะ
นะคะส่งมาบ่อยๆแม่รู้สึกชอบมากเลยถ้าส่งมาบ่อยๆแต่ถ้าไม่ส่งเลยแม่จะขอไปก็เป็นการรบกวนหมอ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะคะรบกวนเถอะค่ะนะคะสงสารแม่เถอะ